สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมรีวิวถังเพาะถั่วงอกระบบน้ำวนอัตโนมัติเวอร์ชันสี่นะครับ อ่าทีนี้มาดูว่าเวอร์ชันสี่แตกต่างจากเวอร์ชันสามอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยก็คือตัวกล่องกันน้ำนะครับ ชุด control นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น จะมีเบรกเกอร์ timer เหมือนเดิมนะครับ ตั้งเวลาไปให้ รดน้ำทุกๆสองชั่วโมง รอบละสามนาทีเช่นเคยนะครับ เป็นมาตรฐาน standard นะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการ อยาก ลด อรอบละห้านาทีหรือสิบนาทีก็แล้วแต่นะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ สามารถแจ้งได้นะครับ ก็จะตั้งเวลาไปให้นะครับ เอาตามความต้องการของลูกค้าเลยนะครับ แล้วแต่สูตรของใครของมันนะครับ ในที่นี้ไม่บังคับแต่ standard ผมจะตั้งไปที่ ทุกๆสามนาทีนะครับ รอบละสามนาที ปกติก็จะปรับไปที่โหมด auto นะครับ ถ้าท่านอยากเปิดปั๊มหรือปิดปั๊ม หรือไม่ต้องการให้ timer ทำงานก็ปรับมาที่คำสั่ง off นะครับ กดอีกทีจะไปที่คำสั่ง auto แล้วก็กดอีกทีมันจะไปที่คำสั่ง on นะครับ กรณีที่เราอยาก เปิดปั๊มแบบ manual กรณีที่อยากเปลี่ยนน้ำนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีสวิตช์ ควบคุมปั๊มแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซตสองถังนะครับ ลูกค้าสั่ง สั่งซื้อสั่งประกอบเซตสองถังนะครับ ผมก็จะเพิ่มสวิตช์แบบนี้ไปให้นะครับ เป็นสวิตช์เปิดปิดการทำงานของปั๊มนะครับ วันไหนที่ท่านอยากปลูกแค่ถังเดียว ท่านก็เปิดสวิตช์เดียวนะครับ สายไฟก็จะอัปเกรดให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะเข้าปลั๊กแบบนั้นให้เหมือนเดิมไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้าน ส่วนสายไฟ เอ ซี out ก็จะเข้าหัว ปลั๊กตัวเมียไปให้แบบนี้นะครับ เสียบกับปั๊มได้เลย อีกเส้นหนึ่งก็จะไปเข้ากับปั๊มตัวที่สองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้ไปแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่สงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าราคานี้ได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ทีนี้มาดูในส่วนของ ถังปลูกนะครับ นี่นะครับ ถังปลูกหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากเวอร์ชันสามนะครับ เวอร์ชันสาม อ่าถ้าใครได้เห็นคลิปก่อนหน้านะครับ ที่เป็นเวอร์ชันสามนะครับ สังเกตว่ามันจะต่างกันนะครับ ต่างกันโดย โดยในส่วนของตัวฐาน พี วี ซี ก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เพื่อลดต้นทุน แล้วก็ ลดขนาดลงเพื่อให้ง่ายต่อการขนส่ง แล้วก็ช่วย save ค่าส่งลงด้วยนะครับ ต้นทุนก็จะถูกลงนะครับ ในที่นี้นะครับลูกค้าเขาสั่งเป็นถังขนาดร้อยลิตรนะครับ ถังขนาดร้อยลิตร หรือท่านใดอยากได้ถังแบบทดเซตทดลองเป็นถังแปดสิบลิตรก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ สั่งได้เลย ใต้ฝาถังนะครับก็จะทำเป็น หัวสปริงเกอร์ให้แบบนี้พร้อม ดี ไอ วาย ให้น้ำกระจายลงทั่วทุกพื้นที่ในถังนะครับ อ่า ถ้าเป็นสปริงเกอร์แบบ standard เลยนะครับ หัวสปริงเกอร์แบบ standard น้ำมันจะกระจายออกเฉพาะด้านข้างนะครับ น้ำมันจะกระจายออกเฉพาะด้านข้าง เหมือนที่เราเอาไปรดต้นไม้นะครับ มันจะบานออกด้านข้าง ตัวนี้ ดี ไอ วาย เพิ่มเติมไปให้นะครับ ให้น้ำลงตรงกลางด้วยนะครับ เพื่อให้ถั่วงอกได้รับความชุ่มชื้นอย่างทั่วถึงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีวาล์วเดินน้ำให้เช่นเคยนะครับ ผมลดต้นทุนลงนะครับ เพื่อให้ประหยัดสำหรับผู้ที่จะนำไปลงทุน หรือผู้เริ่มต้นที่จะปลูกถั่วงอกจำหน่ายนะครับ ส่วนด้านใต้นะครับก็จะอัพปั๊มขึ้นมานะครับในถัง ปั๊มก็จะเป็นไซส์ขนาดความแรงกำลังที่ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ส่วนเวอร์ชันสามเนี่ยมันจะเป็นตัว สามสิบห้า วัตต์ ถามว่า สามสิบห้า วัตต์ใช้ได้ไหม ก็เหมาะสำหรับถังขนาด แปดสิบ ลิตรนะครับ ถ้าเป็นถัง ร้อย ลิตร ผมก็จะอัพปั๊มขึ้นให้เป็นตัว ห้าสิบห้า วัตต์ น้ำก็จะแรงขึ้นนะครับ ฝาถังเวลาเปิดก็เปิดแบบนี้นะครับ ในถังก็จะมีตะแกรงตะแกรงรองก้นถังให้เหมือนเดิมนะครับ มีไปให้เลยในเซตนะครับ ตะแกรงรองก้นถัง เดี๋ยวผมจะเอาถังลงให้ดูนะครับ นี่นะครับ โครงสร้างตัวรับถังปลูกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครได้เห็นเวอร์ชันสาม ผมจะทำเป็นทรงกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนั้นมันจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยกิโล ทีนี้ผมลองคำนวณดูแล้วมันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นนะครับ หรือถ้าท่านใดอยากได้ความแข็งแรงก็ได้ครับ จัดเวอร์ชันสามไปก็ได้ แต่ทีนี้เวอร์ชันสี่เนี่ย ตัวนี้มันรับน้ำหนักได้อยู่ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กิโลนะครับ ห้าสิบหกสิบ กิโล สามารถรับน้ำหนักได้เลยนะครับ ผมลองทดสอบแล้วนะครับ ลองทดสอบแล้วโดย ใส่น้ำหนักในถังไป ห้าสิบ กิโลก็ไม่หักนะครับ ไม่หัก โอเคนะครับ ในส่วนของขารองก้นถังหรือท่อ พี วี ซี ที่ใช้รองก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ถามว่าเวลาเราเพาะถั่วงอกเนี่ย สมมุติเราใส่ถั่วงอกเมล็ดถั่วลงไปแค่ สอง กิโลเนี่ย เวลามันงอกเต็มที่เนี่ย เราเก็บเกี่ยว เก็บเก็บผลผลิตเนี่ยนะครับ มันก็จะน้ำหนักอยู่เต็มที่ก็ ยี่สิบ กิโล รวมกับน้ำหนักถัง รวมกับน้ำหนักต่างๆ แล้วมันก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลครับ เพราะฉะนั้น ตัวแท่นรองตัวนี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้สบายนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะหักนะครับ ทดสอบให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เวลาเปิดปิดถังก็ ง่ายๆ สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในถังนะครับก็จะเจาะรูระบายอากาศไปให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของท่อส่งน้ำนะครับ ก็จะเป็นสายยางแบบทึบแสงนะครับ จะไม่เป็นตะไคร่น้ำนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองทดสอบการทำงานของปั๊มดูนะครับ on breaker ขึ้นนะครับ หลังจาก on breaker เสร็จนะครับ ถ้าท่านอยากเปิดปั๊มแบบ manual นะครับ ก็ให้กดปุ่มสีแดงที่ตัว timer นะครับ ปกติแล้วผมจะตั้งไปที่คำสั่ง auto นะครับ ให้ทำงานตามเวลาที่ตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าอยากเปิดเองนะครับ ก็กดปุ่มสีแดงนะครับ ปุ่มสีแดงมันจะมีคำสั่งอยู่ สาม คำสั่งนะครับ เป็น on auto off นะครับ จะวนลูปกัน หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เปิด สวิตช์นะครับ สวิตช์ปั๊มนะครับ ตอนไหนไม่อยากใช้ปั๊มตัวไหนก็แค่ปิดสวิตช์ลงนะครับ เหมือนเหมือนเปิดปิดไฟเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แยกกันทำงานแบบอิสระนะครับ เผื่อเวลาปั๊มมันเสียนะครับ ก็จะได้เสียแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ พวกนี้มันเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ มันสามารถเสียได้นะครับ ภายในถังนะครับ ก็จะเป็นสปริงเกอร์แบบหมุนวนแบบนี้นะครับ น้ำก็จะกระจายลงทั่วทุกพื้นที่ในถังนะครับ ปกติแล้วหัวสปริงเกอร์แบบนี้น้ำมันจะกระจายออก เฉพาะด้านข้างนะครับ แต่นี้ผม ดี ไอ วาย เพิ่มเติมไปให้นะครับ ถ้าวันไหนไม่อยากใช้ปั๊มตัวไหนก็แค่ปิดสวิตช์ลงนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ภายในถังก็เจาะรูไปให้นะครับ เป็นเป็นรูระบายอากาศนะครับ เพื่อไม่ให้ถั่วงอกอบความร้อนแล้วก็เน่าเสียนะครับ เวลาที่เราปลูกนะครับ ถ้าอยากเปิดพร้อมกันก็เปิดขึ้นทั้งสองสวิตช์นะครับ ปั๊มก็จะเริ่มหมุนทำงานนะครับ สำหรับถังร้อยลิตรนะครับ ปั๊มขนาด ห้าสิบห้า วัตต์ ความแรงน้ำประมาณนี้ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ผมทดสอบปลูกแล้วนะครับ เพียงพอแล้วนะครับ ไม่ได้ทำให้ถั่วงอก เจริญเติบโตช้าแต่อย่างใดนะครับ ถั่วงอกเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ประมาณ สาม ไม่เกิน สี่ วันเนี่ยก็เก็บได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้า อยากเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็แค่เปิดบอลวาล์วด้านล่างนะครับ เปิดบอลวาล์วเดินน้ำตัวนี้นะครับ น้ำก็จะถูกสูบออกไปนะครับ น้ำก็จะไม่ถูกดันขึ้นด้านบนนะครับ ถ้าน้ำหมดแล้วก็แค่ ปิดบอลวาล์วนะครับ แล้วก็ เติมน้ำเข้าไปในกระมังใหม่แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ตัวบอลวาล์วนะครับ ก็สามารถที่จะต่อระบบท่อน้ำทิ้งได้เลยนะครับ โดยต่อจากตัวบอลวาล์วไปได้เลยนะครับ สำหรับ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเวอร์ชั่น สี่ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ